ค่ะสวัสดีลูกค้าและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะเซตนี้มีทั้งหมด 7 เล่มนะคะ มีมีดพร้อมฝัก 3 เซตนะคะ มาลดราคาให้นะคะ ค่ะทุกเล่มจะเป็นงานตีร้อนขึ้นรูปจากเหล็ก SUP9 เหล็ก SUP9 คือเหล็กที่ใช้ทำแหนบรถค่ะมาเริ่มกันเลยเล่มที่ 1 นะคะ เล่มที่ 1 เป็นโบวี่ผิวไฟนะคะ ความยาวของใบมีด 12.1 นิ้ว ความกว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.4 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับฝักของเขาเป็นฝักไม้พยุงเหมือนกันนะคะ ค่ะปกติเซตนี้ราคา 1,890 บาทรวมส่ง ค่ะพิเศษลดเหลือเพียง 1,790 บาทรวมส่ง ค่ะสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยนะคะ รับประกันความคมของใบมีดค่ะ ชุบคมแข็งระบบใหม่ใช้งานดี แข็งแรงทนทานแน่นอนค่ะลูกค้า รับประกันงานสวยตรงปกค่ะ ค่ะเล่มที่2นะคะเป็นโบวี่ใบขัดขาวนะคะ ความยาวของใบมีด 12.2 นิ้ว ความกว้าง 2 นิ้ว สันหนา 6 มิลนะคะ ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.4 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับฝักของเขานะคะ ฝักของเขาจะเป็นฝักไม้พยุงเหมือนกันนะคะ เข้าเซตเลยค่ะ ค่ะปกติเซตนี้ราคา 2,190 บาท รวมส่งลดเหลือเพียง 1,890 บาทรวมส่งนะคะเซตนี้ สนใจแคปหน้าจอ แอดไลน์แม่ค้าด่วนๆเลยจ้า ให้ดูลายฝักกันชัดๆเลยนะคะ เซตที่ 2 ราคาเพียง 1,890 บาทรวมส่ง ค่ะเซตที่ 3 นะคะ ค่ะความยาวของใบมีดอยู่ที่ 10.1 นิ้ว ความกว้าง 1.7 นิ้ว สันหนา 5 มิลนะคะ ตัวด้าม 5.3 นิ้วนะคะ มาพร้อมกับฝักของเขาค่ะเซตนี้ปกติราคา 1,790 บาทรวมส่งค่ะ เฉพาะคลิปนี้ลดเหลือเพียง 1,690 บาทรวมส่งนะคะลูกค้า ค่ะสนใจแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้ารับประกันความคมของใบมีดนะคะ ลูกค้า สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วันนะคะ ค่ะส่วนเล่มที่ 5 เป็นโบวี่ความยาว 12.7 นิ้ว ความกว้าง 2.2 นิ้ว สันหนา 6 มิลตัวด้ามไม้พยุงดำความยาว 5.5 นิ้ว ค่ะเล่มที่ 4 ราคา 1,190 บาทรวมส่งนะคะ ค่ะเล่มที่ 5 เป็นมีดเหน็บ มีดทรงเหน็บนะคะ ความยาวของใบมีด 10.2 นิ้ว ความกว้าง 1.7 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้าม 5.2 นิ้วนะคะ ใบมีดลงลายสวยงามมาก พิเศษลดเหลือเพียง 890 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 6 นะคะ เป็นมีดปังตอลายเกล็ดมังกรนะคะ ลูกค้าความยาวของใบมีด 7.6 นิ้ว ความกว้าง 3 นิ้ว สันหนา 6 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.1 นิ้วนะคะ ค่ะพิเศษลดเหลือเพียง 890 บาทรวมส่ง ค่ะเล่มที่ 7 นะคะ ความยาวของใบมีด 10.6 นิ้ว ความกว้าง 2.1 นิ้ว สันหนา 5 มิล ตัวด้ามไม้พยุงความยาว 5.3 นิ้ว เล่มที่ 7 ราคาเพียง 890 บาทรวมส่ง สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์ได้เลยจ้า ค่ะเล่มที่ 5 6 7 พกพาเดินป่าไว้ทำกับข้าวได้นะคะ เหมาะมือมาก สวยงามตรงปกทุกเล่มรับประกันความคมของใบมีดค่ะลูกค้า สินค้าร้านเรามีประกันใบมีด 20 วันนะคะ รับประกันเฉพาะใบมีดรับเคลม1ครั้งเท่านั้น
มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 100 บาททุกเล่มนะคะ รับประกันความคมของใบมีดค่ะ สนใจเล่มไหนแคปหน้าจอแอดไลน์แม่ค้าได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ